สวัสดีครับ ผมเซลเจมส์นะครับจากบริษัทโคยูฮะสาขารังสิตนครนายกนะครับ อยู่ตรงคลอง4เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมีปล่อยรถ 1 คันเป็น cab 4ประตู ตัวเตี้ย รุ่น Z นะครับ เกียร์ธรรมดา สีเทาแลมโบ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกัน
ไม่เพียงมาลวงมาหลอกแค่อยากเลยจากไป ผู้จาว่าล้อไม่ลงให้คิดให้เชื่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้
วันนี้ มีภารกิจอะไรคะเนี่ย
วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อไปส่งมอบรถให้กับลูกสาวของ ลูกค้านะคะ อันนี้มาซื้อเพิ่มแล้วเนาะพ่อมาซื้อแล้วคันหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทีนี้ลูกสาวมาซื้อเพิ่มใช่
ก็รู้สึกขอบคุณนะครับเซลล์ที่นี่ก็บริการยอดเยี่ยม ครับคุณพ่อได้ไปแล้วหนึ่งคันตอนนี้เป็นคุณลูกเดี๋ยวต่อไปก็ถ้ามีสมาชิกในครอบครัวก็จะแนะนำเพิ่มมาขึ้นอีก
แล้วใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงคะเนี่ยวันนี้
น่าจะ1 ชั่วโมงหน่อยๆ
แล้วมี
ไปกลับก็ประมาณ2 ชั่วโมง
ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะเซลล์
ค่าใช้จ่าย
วันนี้เราส่งมอบฟรี
ทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ
พี่เจมส์ครับรถคันนี้ใช้โปรโมชั่นอะไรออกรถครับ
โอ้คันนี้ใช้ดาวน์ต่ำครับ เริ่มต้นดาวน์5%คันนี้เป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ย สีเทาแลมโบใช้เงินออกรถ 5%อยู่ที่ประมาณ 20,000 20,000 กลางๆครับ 25,000 พร้อมแม็กชุดแต่ง
ถ้าไม่พร้อมแม็กเท่าไหร่ครับ
ถ้าไม่พร้อมแม็กกำเงินมา10,000ครับ ออกรถไปเลยครับ 4 ประตู สวยๆเลยตัวเตี้ย
ผ่อนงวดเท่าไหร่ครับ
ผ่อนงวดละประมาณ 11,000 ครับ 10,000 ถึง 11,000 ครับผม
เย้วันนี้เรามาส่งรถเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่โคกขามสมุทรสาคร นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มาถึงก็ได้ส่งมอบให้กับเจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อย
เป็นลูกสาวเนาะ
เป็นลูกสาวนะครับคุณพ่อได้ไปแล้วหนึ่งคันคันนี้ก็จะเป็นของลูกสาวนะครับ
เป็นลูกสาว
เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมี เสือสาเอ้ยวงศาคณาญาติมีอาจจะมีเพิ่มเติมถ้าบริการดีเยี่ยม ก็จะมีต่อไปเรื่อยๆ
ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะถามความรู้สึกวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลย
ขอเชิญฟังเจ้าของรถก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
ตื่นเต้นเพราะว่ารถคันแรกได้ป้ายแดงคันแรกก็ตื่นเต้นนะคะวันนี้แล้วก็ พนักงานบริการดีมากค่ะมาส่งตรงตามเวลาเลยค่ะ
อ้าวคุณสามีหน่อย ครับตื่นเต้นครับ
เต้น เนาะ แล้วก็นี่ ลูกค้ามี
จริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟน
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอติดตามต่อไปเนาะว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนนะคะ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วที่นครนายกนะครับ เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจของลูกค้ากันดีกว่า ที่ได้รับรถวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับคุณเบียร์
ก็สวยครับ
ครับ ชอบไหมครับ
ชอบครับผม
ตัวนี้เป็นสีใหม่เลยสีเทาเนาะเทาแลมโบ
ครับ
เดี๋ยวมาดูตัวแม็กกันดีกว่าลูกค้าจัดโปรพร้อมแม็ก ตัวนี้เป็นลูกค้าเลือกเองเลยนะครับลาย CE 28สีทองไหมนะครับ ยาง 27540 ขอบ 18 ทั้งหน้าหลังเลย ตัวนี้สเปคโอเคไหมครับ ชอบไหมครับ
โอเคครับผม ชอบครับ
ก็ข้างหน้ายังไงเดี๋ยวมีลูกค้าก็แนะนำมาหาใหม่นะครับ
ครับผม
ครับสะดวกสบายไหมครับเวลาแบบมาส่งถึงบ้านขนาดนี้
สะดวกสบายครับ
โอนจองอย่างเดียวเลยแล้วก็รอรับรถอย่างเดียวเลยเนาะ
ครับผม
โอเค ก็ ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะ1,500เดี๋ยวจัดให้1,500เป็นเหตุสังเกตได้นะ เดี๋ยวจัดให้เลย สักครู่เดียวสักครู่เดียว เตรียมแว่นเก็บทรงด้วยอย่าลืมอย่าลืม แบกเพื่อนหน่อยเว้ย ฟินฟินหน่อยฟินฟินหน่อย ยาวไปทีมงานกุฏิห้าเฮ้ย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  ดีครับรัชชัยนะครับผม FC สปปลาว